เพนนีรีวิวจากสินค้าจริงมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เพนนีมาพร้อมกับเสื้อคอตตอนซิลค์นะคะ เนื้อผ้าบางใส่สบายค่ะ เนื้อไม่หนามากนะคะ เนื้อจะมีความนุ่มนะคะ นี่นะคะ ให้ชมเนื้อผ้านะคะ เป็นงานปักฉลุขึ้นมาใหม่นะคะ คุณลูกค้า ทรงคอกลมค่ะ กระดุมปลดได้ 1 เม็ดนะคะ ส่วนที่เหลือนี่เป็นการตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ คุณลูกค้า มีซับในสายเดี่ยวเย็บติดให้นะคะ เพนนีรีวิวจากไซส์ S นะคะ ไซส์ S อก 36 ค่ะ คุณลูกค้าเพนนีอกจริง 33 นะคะ สะโพก 40 นะคะ ความยาวเสื้ออยู่ที่ 23 นิ้วนะคะ เสื้อคอตตอนซิลค์เป็นผ้าที่ไม่ยืดนะคะ คุณลูกค้าเลือกขนาดให้พอเหมาะกับรูปร่างนะคะ มีทั้งหมด 6 ขนาดนะคะ คุณลูกค้า 36 38 40 42 44 และ 46 ค่ะ เพนนีรีวิวด้วยสีขาวนะคะ มีทั้งหมด 3 สีค่ะ สักครู่นะคะ ใส่ออกงานได้ ใส่ได้หลายโอกาส ใส่ได้ทุกโอกาสค่ะ สีที่ 2 นะคะ สีเหลืองอมเขียวอะค่ะ คุณลูกค้า นี่นะคะ ขนาดที่โชว์นี่คือไซส์ M อก 38 นะคะ คุณลูกค้า อันนี้จะเป็นไซส์ M นะคะ ไซส์ M อก 38 นะคะ สีเทาค่ะ สีนี้คุณลูกค้าสงสัยมากว่า ดูตกลงสีอะไร อันนี้สีเทานะคะ คุณลูกค้าสีเทาเป็นเทาเข้มอะค่ะ ใส่ออกงานได้ค่ะสำหรับคุณลูกค้าบางท่านที่ไม่อยากใส่ดำสนิท สีเทาเข้มนี้ใส่ได้นะคะ คุณลูกค้า รีวิวที่ไซส์ M นะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ สีจริงสีเทาเข้มค่ะ ไม่ใช่สีดำนะคะ คุณลูกค้า นี่นะคะ งานปักฉลุขึ้นมาใหม่เลยนะคะ คุณลูกค้า กระดุมบนปลดได้นะคะ นอกนั้นจะเป็นการตกแต่งเพื่อความสวยงามอะค่ะ นี่นะคะ มีซับในคอตตอนสายเดี่ยวเย็บติดให้นะคะ ด้านหลังเรียบๆอะค่ะ มีแต่งระบายช่วงหัวไหล่อะนะคะ คุณลูกค้า ไม่ทำให้ดูฟูมากอะค่ะ คุณลูกค้า เป็นนี้ใส่ไซส์ S นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้า TikTok สั่งซื้อที่นี่ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์บันทึกโพสต์แชร์โพสต์ด้วยนะคะ รอชมรีวิวจากเพนนีในรุ่นต่อไปนะคะ เพนนีรีวิวจากสินค้าจริงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ